บอกนั่งอยู่ น้องเฟ
ขอโทษที่รบกวนครับ
ครับก็เลยมาเป็นไงลูกกินข้าวยัง
ครับ ครับ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วลูก
ครับพี่ครับ พี่ก็รู้จักผม
ข้าวมีอะไรค่ะ
เหรอ
เพื่อนพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนพ่อจะดี เราอยากกลับบ้านยัง
อยู่นี่อยู่กับพ่อได้ค่ะ
อยู่กับพ่อได้ลูก
ใจดีค่ะ
ก็จับต้องไปเรียนนะนะ
ครับ
จะต้องพาเขา
เมื่อวานเดินเดินถึงนี่เลยเหรอพี่
นะ
ผมเรียกรถแล้วอะไรแล้วพี่มันไม่จอดเลยเราก็
นั่งกับพ่อไหม
อยู่นี่โอเค
อ่า
ผมก็กินกันมาแล้วผมก็มีตังค์ผมพกตังค์ออกมาพี่ผมพกมาสามร้อยผมกินขนมอะไรกัน
แล้ว แล้วคุยกับแม่ป่ะ
คุยกับแม่แท้ๆแล้วค่ะ
มีขนมมีอะไร
คุยคุยป่ะคุยอยู่
บ้านน้องรุ่นน้องผมสัก
คุยอยู่ค่ะ
อืม
ให้เขาครับสักกับผมบ่อยไปบ้านผมประจำเลยครับหามนะครับพี่ก็รู้ว่าผมมัน
โอเค
ล็อกสไตล์เหมือนพ่อ
สายนี้
ครับแต่
สายรู้บ้านพี่โก
แต่ถ้าเกิดถามว่าผมเป็นคนไม่ดีไหมผมพี่ถามพี่ตำรวจก็ได้ผมไม่เคยเล่นยาผมไม่มีโดนจับพี่
รู้อยู่ อืม
ผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นไม่เคยขโมยของไม่อะไร
เห็นใจอยู่เห็นใจอยู่
ครับ
อยาก
ผมเลี้ยงมาแต่เด็ก
มีลูก
มัน บอกยังไงพี่การถ้าเลี้ยงลูกแล้วมันมีบุคคลที่สามอ่ะ
อืม แล้วย่าเป็นไงแล้วย่าย่ากับน้องเป็นไงตอนนี้
มัน เขาก็ผมไม่ได้คุยไม่ได้อะไรครับเพราะผม
ย่า ไม่คุยใช่ป่ะ
มีปัญหากันในครอบครัวไหม
อืม
คือผมกับลูกผมไม่ได้มีปัญหาครับแต่เขา
มีปัญหากับย่าไหม
คือเขาไม่ให้ แม่ของน้องเนี่ยเลี้ยงน้องก่อนแล้ว แล้ววันนี้เขาจะไม่ให้ผมเลี้ยงน้องอีกคนนึง ผมว่ามันไม่โอเคอะครับถ้าลูกผมไม่มีแม่แล้วก็ยังต้องมีผมหรือถ้าไม่มีผมก็ต้องเป็นแม่เขา เพราะว่าใครจะเลี้ยงลูกผมได้อะครับถ้าไม่ใช่
อืม
พ่อกับแม่อะครับพี่
ครับเหลืออะไรก็โทร
ครับผมขอบคุณนะครับถ้าสอนผมรู้ครับนะ
แจ้งพี่ได้แจ้งแจ้งพี่ได้ แจ้งแจ้งพี่ได้เลยนะ
ครับ
เราก็พร้อมถ้าเกิดว่ามี ขาดเหลือเรื่องค่าทงค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับ
ครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ผมก็อยู่ตรงข้ามเตียวเจริญมาตั้งแต่เด็กอะครับ
โอเคเอา
ไม่เคยขายพี่พี่ก็รู้ผมก็ตักอย่างเดียว ครับ
โอเคครับ
ครับครับไปลูกครับลูก
ค่ะ
ครับ
ที่สะดวกไปยังไง
ไปไป
เดี๋ยวไอ้ผมกลับเดี๋ยวผมกลับทีหลังนะ อยู่ของผมฟันน้องกัน
อืมอืมอืม
เพราะว่าที่บ้านป้ามันคนคนเยอะอะครับวันนี้มันจะไปกับคนคน
อืมอืมก็ดีก็ไปอยู่กับ ดีก็ดีนะอยู่ตลาดนะลูก อายอายอาย
เรียนจากเด็กเตาถ่าน
เจ็บตา
อ๋อแต่ตาลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอยู่ตลาดแทน